When we went to uh, Bangkok, uh, April before Songkran, um, I got my birth certificate uh, and then uh, my Thai passport. And I asked the Australian embassy and they said, no, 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 we, we can't do this. Go to the local police. So I went to the Bangkok police. Um, and there was a very nice guy named Jim over there. He's like helped me with English translation.
พี่เจฟเปิดใจกับอีเต้ยอีจันว่าครั้งล่าสุดที่มาเที่ยวไทย เขาก็พยายามตามหาแม่จากความช่วยเหลือของตำรวจ ซึ่งก็พบบุคคลที่คาดว่าน่าจะเป็นแม่ของเขาครับ แต่เพราะว่าในใบเกิดไม่มีเลข สิบสาม หลักของแม่ จึงทำให้ระบุตัวตนไม่ได้ After you go uh, went to the uh, police station, what happened after that?
Uh, the police station, they didn't have uh, English interpreter, so we tried to Google Translate to help where I can find my mum.
Oh.
So they, they were very nice.
You still try?
Um, I try. I try. <laughs> I, I always like to try.
<laughs>
<laughs>
เป็นยังไงบ้างครับ ช็อตไฮไลท์ ช็อตเด็ดที่อีเต้ยอีจันคัดมาให้ชม น่าติดตามมากๆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นใครอยากจะดูเต็มๆตอนหรือม้วนเดียวจบ สามารถรับชมได้แล้วนะครับ ที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือ YouTube อีเต้ยอีจันครับ ส่วนช่องทางการติดตามของอีเต้ยอีจัน เอาที่แฟนๆที่รักสะดวกเลยครับ มีทั้งแฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน YouTube อีเต้ยอีจัน หรือ TikTok อีเต้ยอีจันครับ ส่วนใครที่อยากจะส่งเรื่องมาให้ทางรายการพิจารณาช่วยตามหาคนที่พลัดพรากจากกันนะครับ ก็ส่งกันเข้ามาได้ที่ inbox ข้อความมาที่แฟนเพจ Facebook อีเต้ยอีจัน หรือว่าโทรตามเบอร์โทรที่ปรากฏด้านล่างเลยนะครับ ส่วนใครที่อยากจะสนับสนุนรายการติดต่อโฆษณา ก็ติดต่ออีกเบอร์หนึ่งเบอร์นี้ได้เลย ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์อีเต้ยอีจัน support ในทุกช่องทางด้วยนะครับ
ปาฏิหาริย์แห่งรักที่พลัดพรากนั้นอานุภาพบันดาลฝากกดฟ้า ได้ เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น ให้จากกันจะท้อไปใหญ่ปาฏิหาริย์หัวใจแห่งรัก จะหักกฎเกณฑ์แห่งฟ้า